สิ่งที่คุณควรมองหาคือทรัพย์ที่ทำการขายโดยปลอดการจำนองค่ะ แล้วอันนั้นจะสบายใจ ถ้าเมื่อไหร่คุณซื้อทรัพย์ที่เป็นจำนองติดไป คุณจะเป็นผู้รับภาระหนี้จำนองที่ติดกับอสังหาริมทรัพย์ที่คุณซื้อไป ไม่ว่ามันจะมีเงินต้นเท่าไหร่ ดอกเบี้ยผิดชำระเท่าไหร่ อันนั้นคือของคุณหมดเลยกรมบังคับคดีเขาเขียนในประกาศแล้วนะคะว่าผู้ที่จะซื้อเป็นผู้ที่ตัดสินใจแล้วดีเองที่จะซื้อทรัพย์นี้ด้วยเงื่อนไขนี้ ดังนั้นหน้าที่ของเราดูประเภทการขายให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะ จบปัญหาการลงทุนทรัพย์บังคับคดีแล้วแบบได้อะไรมาก็ไม่รู้ ลงทุนแล้วขาดทุนด้วยการเริ่มทำสิ่งนี้ค่ะ ต้องบอกเลยนะว่าทรัพย์บังคับคดีเนี่ยมันไม่ได้ง่าย ๆ เหมือนการลงทุนอสังหาข้างนอกทั่วไป มันคือองค์ความรู้ที่เฉพาะ คนที่จะลงทุนบ้านกรมบังคับคดีให้ประสบความสำเร็จแบบสูงนะคะ เอาแบบสูงนะไม่แบบสุ่มเขาต้องมี2อย่าง คือ 1 เขาต้องมีความเข้าใจของพื้นฐานของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเลือกเป็นบ้านคอนโดหรือที่ดินเขาต้องรู้